ยังไม่ทันได้ลงน้ำเลยฝนก็มาซะก่อนแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะได้ตกหรือเปล่า
พี่โต ปักตะไคร้ให้หน่อยพี่ ปักตะไคร้ไล่ฝนหน่อยพี่
โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์ตกปลาเราไปเจอในน้ำนะครับผม
อุ้ยอุ้ย
มีไซส์มีไซส์
อุ้ย
เล่นนิดนึงนะครับนิดนึง
เฮ้ย อุ้ย
ไปกี่ตัง นี่นะครับฝ่ามือนะครับไซส์ขนาดฝ่ามือเลย ครับแกงส้มครับแกงส้ม <laughs> บอกเลยว่าตกสนุกนะครับ น้ามาเลข3ตกสนุกแน่นอนไม่ปวดไม่เมื่อยเอวนะครับ ปล่อยนะครับปล่อย สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับ Seaman Sport ภูเก็ตกันอีกเช่นเคย วันนี้ก็ว่างเว้นจากการส่งงานลูกค้าเราก็มาตกปลากันนะครับผม สำหรับวันนี้ที่หมายที่เรามาตกก็จะเป็นท่าเรือวิสิตจังหวัดภูเก็ตครับโดยใช้เรือคายัคตกปลารุ่นที่3โอเคเดี๋ยวเรามายกเรือลงจากรถกันเลยนะครับ นี่เราก็มีทีมงานมาด้วยครับ 3-4 คน
พี่ท็อปว่าวันนี้เราจะตกปลาได้กี่ตัวพี่
100
100 ตัวนะ พี่ทนว่าวันนี้เราจะตกปลาได้กี่ตัวคะ
100 ตัว
100 ตัว
ใช่100 ตัว
ว่าวันนี้เราจะตกปลาได้กี่ตัวพี่
300
300
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะตกปลากันได้กี่ตัวนะครับ นี่ทางลุงผมก็ขอเจ้าของที่เขาเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์ตกปลาเราไปเจอในน้ำนะครับผม
แมวเยอะจัง มืดจริง
มืดมาแล้ว รู้ทันหรือเปล่า
พี่ว่าวันนี้เราจะเปียกปะ
เปียก ยังไงก็ต้องเปียก ยังไม่ทันได้ลงน้ำเลยฝนก็มาซะก่อนแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะได้ตกหรือเปล่า รอ เมฆก้อนนี้พ้นไปก่อนนะครับคิดว่าน่าจะตกไม่นาน โอเค
A few moments later.
ครับตอนนี้ฝนก็แรงแล้วเราก็เตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลงน้ำกันเลย เราไปลงน้ำกันครับ ระวังเบ็ด ตอนนี้เราก็มาอยู่กลางน้ำแล้วนะครับ ฝนเพิ่งหยุดแต่คลื่นลมยังค่อนข้างแรงนิดนึงนะครับ เดี๋ยวหมายที่เราจะไปจะเป็นตรงฝั่งตรงข้ามของโป๊ะตรงนี้นะครับผม นะครับตอนนี้เราก็ถึงหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่แน่ใจว่าในกล้องจะได้ยินหรือเปล่าลมค่อนข้างแรงนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงหมายแล้วตรงนี้ก็จะเป็นท่าเรือวิสิตนะครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับทางที่เราลงมาเมื่อกี้ ก็จะเป็นท่าเรือนะครับ ที่เราจะตกก็จะตรงนี้นะครับบริเวณนี้เราจะตกปลากัน เดี๋ยวมาดูว่าเราจะได้ตัวหรือเปล่าตรงนี้
ส่วนใหญ่มีปลาอะไรบ้างพี่
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกลูกปลาเก๋าแล้วก็พวกปลาอันนะปลาแดงอะครับ เหยื่อที่เราใช้ก็จะเป็น เนื้อปลาหลังเขียวนะครับพอดีวันนี้หาซื้อกุ้งไม่ได้ นะครับ ปลา เป็นปลาหลังเขียวนะครับอันนี้ผมหั่นชิ้นเรียบร้อยแล้ว ชิ้นก็ประมาณนี้ เนี่ยก็จะมีช่องเก็บของด้านหน้าตรงนี้ เก็บพวกสัมภาระแล้วก็พวกเหยื่อตกปลานะครับ เป็นช่องอเนกประสงค์ครับ แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้ก็จะมีเหมือนกันนะครับช่องเก็บของตรงนี้มันจะเป็นช่องแบบกันน้ำนะครับ ก็จะมีที่ปักกันเบ็ดไม้2จุดด้านหน้านะครับสำหรับคนที่นั่งในส่วนหน้า แล้วก็ส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะมีที่ปักกันเบ็ดด้านท้ายนะครับหลังบนท้ายนะครับ ก็จะมีช่องเก็บของนะครับ ตรงนี้น้องก็เปิดให้ดูนะครับ นี่ผมใช้เบ็ดเบอร์8นะครับเบ็ดเบอร์ค่อนข้างใหญ่ ต้องลุ้นตัวใหญ่นิดนึง ตรงนี้หน้าใหญ่สุดก็จะเป็นปลาเก๋านะครับไซส์ก็ประมาณเนี่ยครับข้อมือ แล้วก็ปลาใบปอนะครับ ไซส์ก็ ประมาณ2ฝ่ามือได้ครับไซส์ใหญ่อยู่
ปิดหน้าพอนี่หน้าน้องได้เลย
เมื่อกี้มี ปลา เหยื่อนะครับ ได้ตัวนะครับ
<laughs>
ไซส์อย่างใหญ่นะครับ
โอ้โห เฮ้ย
มีไซส์
มีไซส์ด้วย
โอ
อุ้ย้
ย
ปลาอะไรอ่ะพี่
ปลาเก๋าเล็กนะครับปลาเก๋าเล็กนี่ยังเล็กไปนะครับเราปล่อยเราโตเรารอให้น้องโตอีกนิดนึงนะวันนี้ไม่ได้ไซส์โลไม่เอานะครับ
อุ้ยก็ดึง
โอ้มีตัวนะครับมีตัว
โอ้โห
ได้ตัวนะครับ
ได้เหมือนกัน
พี่กบก็ได้ครับ
ปล่อยนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ประมาณสามแต้มแล้วนะครับ
อีกได้เหรอพี่
อย่างนี้นะครับคุณลง
โอ้โห
เล็กเดิมครับ ถ้าแบบใครมาตก สนุกนะครับไม่เน้นไซส์บอกเลยว่าตรงนี้ตอบโจทย์มากครับหมายตรงนี้จะเป็นท่าเรือวิจิตรนะครับ บนสะพานตรงนี้มันจะเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนะครับไม่สามารถขึ้นไปตกได้นะครับ ถ้าเราพายเรือหรือว่าพายทับออกมาตรงนี้ไม่เป็นปัญหาครับตกได้ โอเคนะครับเดี๋ยวผมก็จะลองยืนนะครับลองยืนในการตีเบ็ดนะครับผมโอเคเอาไปยืนเลย นี่นะครับ ยืนได้ครับไม่โคลงเคลงนะครับ
พี่ทำท่าอะไรอ่ะ
เอาก็พี่ทำท่าซ้อมตกปลาไงไม่รู้เลยเรือคายักตกปลารุ่น X-3 ตระกูล X Series จะนั่งจะยืนก็ไม่โคลงเคลง
Nice.
นี่ผมเป็นคนลงเองนะครับลงเรือเอง ต้องมีคนที่มี balance ร่างกายดีนิดนึงนะครับสำหรับการยืนผมก็ปกติก็ยืนพาย paddle board อยู่แล้วนะครับก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องนี้ นะครับตีออกไป จะติดปลาหรือติดตอหม้อนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน
มีต่อหม้อกันหนึ่ง
ไปตัวนะครับตัวเล็กวันนี้มีแต่ตัวเล็กๆนะครับ บอกเลยว่าตกสนุกนะครับ ถ้ามาเลขสาม ตกสนุกแน่นอนไม่ปวดไม่เมื่อยเอวนะครับ นี่เราก็มาได้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ
อยู่ได้ทั้งวัน
ได้ทั้งวันนะครับ ตอนนี้น้ำกำลังลงผมอยู่ได้ยันน้ำขึ้นนะครับ
<laughs>
ปล่อยนะปล่อย วันนี้ทีมงานมือพายก็เอากับเขานะครับ ทีมงานตากล้องนะครับ คันไม้คันมือนะครับอยากเล่นด้วยนะครับ ติดตัวนะครับแต่รู้สึกว่าตัวน่าจะไม่ใหญ่ นี่นะครับ
ตัวเล็ก
ใส่กำลังทอดเลยเนี่ย
อันนี้ไซส์กำลังทอดนะครับซุปขมิ้นก็บอกเลยว่าทีเด็ด แต่วันนี้เราปล่อยนะครับเราไม่เน้นเอาตัวเราเน้นปล่อย
เนี่ยมาเดี๋ยว
โอ้
โอเคนะครับไล่ตัวนึงวันนี้ไซส์ใหญ่นะครับ ทีมงานบอกว่าเอาไปทอด
<laughs>
อุ้ยป้า
อุ้ยอุ้ย
นี่นะครับมีไซส์
อุ้ย
เล็กนิดนึงนะครับไซส์เล็กนิดนึง
อุ้ย อุ้ย
ไหนวะปลาขี้ตัง
อันนี้นะครับเรียกว่าปลาขี้ตังนะครับแกงส้มหมดเลยว่าอร่อยมากๆทีเด็ดทีเด็ดแล้วนะครับมาแล้วนะครับอุ้ย
แกงส้ม <laughs> ทีเด็ด โหเป็นงอเลย
นี่นะ ไฟกำลังทอดนะครับ ไฟกำลังทอดไฟสวยแต่ตอนนี้เอานะครับทีมงานบอกว่าเอา นี่นะครับช่องเก็บของนะครับไม่ได้เก็บแค่ของนะครับเก็บปลาก็ได้นะครับถ้าเรามีน้ำแข็งใส่น้ำแข็งแล้วก็ใส่ปลาไปแล้วก็ปิด
เนาะ
โอเค ตอนนี้มีไซส์เราเอานะครับ ได้ตัวนะครับ โอเคไซส์ใหญ่ไซส์สวยครับ
โอ้ย
แต้มนึงนะครับผม นี่
แกงอะไรดีพี่วันนี้
ขวามือนะครับ ไซส์ขนาดขวามือเลย ครับแกงส้มครับแกงส้ม <laughs> อันนี้เราให้ทีมงานนะครับให้ทีมงาน เปิด โยนลุก ใหญ่สุดเท่าที่ได้มาของวันนี้
1 hour later.
โอ้ยคลื่นแรงนะครับเมื่อกี้มีเรือวิ่งผ่านนะครับ คลื่นแรงเลย ตอนนี้นะครับเวลาก็จะ5 โมงเย็นแล้วเราได้เวลากลับแล้วนะครับเดี๋ยวเรากลับไปขึ้นฝั่งกันเลย วันนี้ได้มา 4-5 ตัวครับตัวใหญ่ของทีมงาน เดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูผลงานกันว่าเราได้มากน้อยแค่ไหน
พี่ท็อปว่าวันนี้เราจะตกปลาได้กี่ตัวพี่
ร้อย
ร้อยทอนว่าวันนี้เราจะตกปลาได้กี่ตัวคะ
ร้อย
ว่าวันนี้เราจะตกปลาได้กี่ตัวพี่
300
300
แผลแรมเอ้ย ล็อกอยู่แผลแรม เอ้ย
โอ้
สี่ตัวแล้วครับอันนี้คือเราเอาเฉพาะตัวที่มันไซส์กำลังกินได้นะครับ
ตัวเล็กๆไปหมดแล้ว
ตัวเล็กไปหมดโอเคนะครับหลังจากเมื่อกี้ที่เราออกไปพายเรือ X-3 ออกไปตกปลากันนะครับ การพายนะครับบอกเลยว่าโอเคมากเยี่ยมมากครับสำหรับเรือรุ่น X-3 ตัวนี้นะครับ ไม่ว่าจะพาย2คนคนเดียวนะครับพายได้หมด จะนั่งตกปลาหรือว่ายืนตกปลานะครับไม่มีโครงเคงนะครับตกได้จากคลิปที่ เพื่อนๆได้ดูก่อนหน้านะครับผมก็จะมีการยืนตกให้ดูแล้วนะครับ วันนี้ตอนที่เราออกไปนะครับก็มีพายุฝนนะครับคลื่นก็ค่อนข้างแรงนะครับ สำหรับคลิปถัดไปนะครับเราจะไปพายเป็นแนวไหนพายเป็นเรือหรือว่า SUP board และก็ที่ไหนเดี๋ยวฝากเพื่อนๆรอติดตามชมได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนขอบคุณครับ
ชน ว้าย
ได้ครับ
<laughs>